สวัสดีครับทุกคนวันนี้นี่ผมพามาที่จตุจักรนะตลาดนัด ขายปลานะจตุจักรนี่คนเพียบเลยดูดิวันเสาร์อาทิตย์คนก็จะมาซื้อปลาซื้ออุปกรณ์ปลานะนี่มาเพียบเลยนะครับผมวันนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะเราพามาที่เมื่อวานคลิปที่แล้วพาไปที่ร้าน Lek_Tungkru Arowana นะครับผมก็คือว่าไปที่บ้านนะไปมีปลา shipment ใหม่วันนี้เราพามาที่ร้านดีกว่านะที่ร้าน Lek_Tungkru Arowana ดูดีว่าปลามีไซส์ตัวไหนมั่งนะครับผมแต่เห็นแวบๆนะถัดจากวันนั้นมาสองวันนะปลาที่ร้านที่ลงใหม่อะ หมดแล้วนะครับผมโอ้โหแต่คือว่าไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้างอะไรยังไงนะใครหรือใครที่อยากมา ดูปลานะมาที่ตลาดนัดจตุจักรได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราตอนนี้อยู่ที่โซนติดถนนนะครับผมแต่คือว่าเดี๋ยวจะแวะมานะอยู่ตรงซอยไอ้ตลาด อ่าอะไรทั้งอย่างที่ติดถนนนี่แหละเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวเข้ามานะถ้าเกิดเราดูจากเซเว่นตรงนั้นอ่ะเราก็จะเข้ามาฝั่งนี้ได้นะครับผมถ้าเดินไปฝั่งเข้าซอยเนี้ยมันก็จะถึงเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่านะ นี่นี่เฮียมาดูปลาปองปลาดัวด้วย นี่ นี่ เพียบเลยเพียบเลยทุกคน อ่าเน่เน่เน่ ร้านประจำนี่ โอ้เพียบเลยเพียบเลย ไปขอดูแป๊บ
A few moments later.
ไปครับผมถ้าเกิดเราเดินนะเข้ามาในซอยนี้นะครับผมปึ๊บ นี่อยู่แถวกลางนี่เลยนะ เห็นไหม แล้วก็วนมานี่ปึ๊บ โอ้โหเพียบเลยเว้ย นะเคยผ่านมาแล้วนี่ นี่ร้านนี้ นะ เอ็ม บี เค นะนี่ไงร้าน Lek_Tungkru Arowana เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ครับผม นี่ครับผมนี่ครับผมนะเป็นร้านห้องกระจกแบบนี้นะครับผมนี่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 แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะนี่ เพียบเลยนะ สวยจังเลยนะแต่ละตัว นะจ้าบเลย มาดีกว่าครับผมเข้าไปดูปลาสำนัก Lek_Tungkru Arowana กันดีกว่าสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับพี่แอม
สวัสดีค่ะ ใช่
จากคราวที่แล้ววันนี้มาที่ ร้านจตุจักรดีกว่าอยู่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 ในตลาดอะไรนะพี่
ตลาดศรีสมรัตน์ค่ะ
ศรีสมรัตน์นะเหมือนเอาง่ายๆถ้าเกิดเป็นซอยกลางก็อยู่ประมาณกลางซอยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าก็จะเห็นป้าย Lek_Tungkru เลย
ใช
นะ
่
วันนี้ดีกว่ามาดูปลาที่เข้ามาเมื่อ shipment ที่สองวันที่ไปที่บ้านมาเนาะพี่
ใช่ค่ะ
วันนี้เอาตัวไหนดีเริ่มจากตัวใหม่
ตัวนี้ค่ะ
ตู้แรกนี่เลยก็ได้อันนี้คือที่เพิ่งมาเลยป่ะครับเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะตัวนี้เพิ่งมา
โอ้โห ไซส์ใหญ่มาเลยนะฮะสิบข้ามสิบแปดได้ไหมข้ามสิบแปดนิ้ว
ยี่สิบได้นะคะตัวเนี้ย
ยี่สิบได้แล้วโอ้ใหญ่ใหญ่
ตัวนี้จะ
นี่
full block แล้วตอนนี้สี drop อยู่
สีเข้าข้างในเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเกรดประกวด
โอ้โห เกรดประกวด
เลย
สวยงาม สวยงาม
แทนนี่อีกนิดเดียว full block แล้วค่ะ
นะ เนี่ยมันเข้าไปข้างใน เกือบหมดแล้วเนี่ย
ใช่
นะก็เหลือแบบ
หางใหญ่
หลังก็ข้ามไปแล้วหางใหญ่ท้ายน้ำล่างใหญ่แขนก็ ยาวดีเหมือนกันนะอ่า
ยาวค่ะ
อันนี้ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหมพี่แอม
ยังค่ะ
ราคาเป็นไงครับผมพอบอกได้ไหมฮะ
ตัวนี้ยี่สิบนิดนิด
ยี่สิบนิดๆนะ
ใช
ยี่สิบเค
่
นิดๆนะ
ใช่ค่ะสองสองร้อยสองร้อยเคนิดนิด
ถ้าสนใจก็ อ่าสองร้อย เค สองร้อย เค นี่นี่ประมาณนี้นะ สองร้อย เค หน่อยๆถ้าสนใจมาคุยมาต่อรองได้เนาะ
อืม ใช่ค่ะต่อรองได้
นี่ตัวต่อไปดีกว่าอันนี้ก็อีกอันนึง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้บิ๊กบึ้มเลยเนี่ย
ตัวนี้นี่น่าจะประมาณ
ยี่สิบสองได้ไหมยี่
ยี่สิบ ใช่ค่ะยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่ ยี่สิบสองยี่สิบสามนิ้วโอ้โหนี่ full block แล้ว
ใช่ full แล้ว ตอนนี้ drop นิดหน่อย
อ่าแต่จริงๆแล้ว
ถ้าชอบแบบเป็นปลาใหญ่ปลาโชว์ได้เลย
อันนี้คือโชว์ได้เลยเอาไปจบเลย
ใช่ค่ะ ใช่
นี่สวยงามนะฮะ นี่นะเกล็ด มาแบบเต็มเลยเข้าข้างในแล้วเมื่อกี้นี้เห็นนะนี่เห็นไหมนี่สวยสวย นะหางก็ใหญ่นะอันนี้ราคาเป็นไงครับพี่แอม
ตัวนี้ก็พอพออ่า
ยังเลขสองอยู่ไหม
ใช่ใช่เลขสองค่ะ
เลขสองอยู่นะนี่โอ้โห สวยงาม สวยงามเลยนะสนใจมาดูได้ตัวต่อไปดีกว่าครับผม
ตัวต่อไป
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้จะมีสีแล้วตัวนี้แดง
มีสีแล้ว เข้มนิดนึง
ใช่
แต่แดงถ้าถ้าแดงนี่คือสงสัยจะแดงสดเลยนะเนี่ย
แดงสดเลือดนกเลยค่ะ
นี่ นี่ดู
ใช่
แขนนะใช้น้ำเข้มๆแบบนี้นะฮะเข้า สีเข้าไปเหมือนกันแล้วเนาะ
ใช่เข้าแล้วค่ะ
แต่สีเข้มนะใครชอบแบบโทนเข้มๆบอกเลย ตัวนี้ครับผมก็ประมาณสิบแปดนิ้วได้ไหมพี่
ได้ประมาณสิบหกสิบเจ็ดตัวนี้
สิบหกสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ
ใช่
สวยว่ายน้ำหล่อเลยเป็นไง
ใช่
อย่างเท่ โอ้โหเป็นไง
โชว์โชว์
นี่ว่ายโชว์รู้รู้งานว่ะรู้งานเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่ โอ้โหสวย
โชว์โชว์
อันนี้ราคาเป็นไงครับพี่
แต่นะ ตัวนี้สิบห้าเคเอ่อร้อยห้าสิบเคค่ะ
ร้อยห้าสิบเนาะสนใจมาคุยกันได้แต่แต่ใครชอบปลาเข้มผมบอกเลยตัวเนี้ยน่าจะตู้ดำมาก่อนไหม
ใช่อยู่ตู้ดำมาค่ะถ้าชอบให้สว่าง
อ่า
เดี๋ยวปรับสีสักสองอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
ก็ ก็จะสว่างขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ อยู่ตู้ดำมา
สวย สวยจริงว่ายสวยด้วยนะเนี่ย อ่าใครซื้อไปก็ไปตั้งชื่อเอาแล้วกันนะนี่มาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้รอขายแล้ว
ขายแล้วค่ะตัวนี้ตัวนี้ลูกค้าอยากได้เอาไปทำสีเอง
ขายแล้ว แต่มาแบบเคลียร์ๆเนียนๆแบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า หล่อเลยนะ
แขนยาวหางใหญ่หางใหญ่มากตัวนี้ค่ะ
แขนยาวขานเตะขางใหญ่นะขางเต็มเลยแน่มันให้เขาให้ความร่วมมือดีมากๆเลยนี่มาเหลืองๆส้มๆแบบนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วอ่ะเอ่อปลาเนี่ยสีมันอาจจะ
ใช่ ค่ะ ว่ายสวย
drop นิดนึงเพราะว่ามาได้วันสองวันเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเอาไปอยู่ในตู้แล้วก็ผมบอกเลยสีกลับมาแล้วก็ทำสีต่อได้เลยเนี่ยว่ายสวยทุกตัวหล่อๆเลยเนี่ย
ใช่
ตัวนี้นะสีแบบ
ว่ายสวย
สว่าง นี่อย่างนี้
ใสๆเลยค่ะ
green base นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ green base ค่ะ
นี่นะหัวเขียวๆแบบนี้ นี่หล่อๆนี่นี่แขนสวยเนี่ยดูแขนกลางดีเลยนะฮะเกล็ดก็เคลียร์เรียงสวยดีเลยตัวนี้ ตัวนี้ไม่ถามราคาครับเพราะจบไปแล้วโอ้โห
จบไปแล้ว
ยี่สิบนิ้วได้เนาะ
อ่าประมาณสิบแปดค่ะ
ได้ สิบแปดเหรออ๋อดูเหมือนยาว
สิบแปด ใช
นะนี่สว่ยแต่ทรงนี่ทรงทรงกว้างเหมือนกันนะฮะ
ใช่ทรงกว้างปลาใหญ่ค่ะ
นี่นี่หล่อๆแบบนี้นะโอ้โหเท่มากต่อไปครับนี่อันนี้ก็ไปแล้ว
ใช่ ตัวนี้ Shark Mouth ค่ะ
Shark Mouth โอ้โหดูสวยมากเลยพี่แอม
แขน butterfly
แขน butterfly โค้งเป็นคันธนูเลยนะเนี่ย
ดู ดูชายน้ำ
ชายน้ำนี้ใหญ่มากชายน้ำกลางนี้ใหญ่จริงๆนะ
ใช่ค่ะ
นี่ดู
Shark Mouth
นี่ดู shark mouth เป็นอย่างนี้นะครับเผื่อคน จะแบบว่า shark mouth เป็นยังไงเนี่ยปากมันจะสบข้างล่างเลยแต่คือชายน้ำกลางนะอันตรงกลางนี่ก็ใหญ่มาก แล้วหางก็ใหญ่นะหน้าสั้นดีนะ
ใช่ค่ะ
Spoon head หล่อๆแบบนี้นะครับ เกล็ดสวยนี่นี่ ชายน้ำนี้แบบอลังไม่เคยเห็นเลยใหญ่ๆแบบนี้นะฮะสวยสวยสวยมาก สวยจริงๆนี่ shark mouth ตัวนี้ก็สวย สวยจริงอ่ะเนื้อเกล็ดแบบ เงาเลยนะฮะ นี่อีกตัวหนึ่งที่ไป
วันนี้ก็ขายแล้วค่ะ
นี่ อันนี้ก็ขายแล้วดูหางครับทุกคน พลิ้วเลย
แขนอลัง
ดูแขนดิอลังการมาก อย่างนั้นถ้าพูดถึงนี่นักเลงเลยเนี่ยกลางโอ้โหสวยๆสวยๆนะนี่ โอ้โห นะแล้วแต่คนชอบแบบเนื้อ เอาไปทำเองหรือว่ามีสีแล้วมันก็แล้วแต่ปลาในช่วงนั้นๆนะพี่เอ็มนะ
ใช่ค่ะ
นี่ต่อไปครับ
อันนี้พี่บิ๊ก
โอ้โหตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ก็ที่มาชิป
ใหญ่
shipment นี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
shipment นี้ค่ะ
โอ้โหตัวนี้
แต่ตัวนี้ยังไม่เคย tanning เลย
ยังไม่เคย tanning เลย
ใช่
นะใหญ่มากอันนี้ก็จะ ไซส์ยี่สิบกว่าแล้วเนาะยี่สิบกว่านิ้วเนาะ
ใช่ค่ะประมาณยี่สิบสองได
เนี่ย green base ใสๆเลยแต่แต่แต่เนื้อดูนะฮะ
้
สีเข้าเกล็ดเข้ามาแล้วนะ
ใช่
ก็คือ tanning ก็คือจะค่อยๆส้มค่อยๆแดงขึ้นมานะอันนี้มาไวแน่
ใช่
เพราะว่ามันเข้ากินไปแล้วนะฮะแขนก็ยาวหางก็ใหญ่
พร้อมเลย
สวยงามราคาน่าจะโหดน่าดูนะฮะตัวนี้
ตัวนี้ไม่แรงเท่าไหร่อะค่ะใช่ค่ะตัวนี้ไม่แรงเท่าไหร่
ไม่แรงใช่ไหมฮะ ตัวนี้ปลากว้างด้วยเนี่ยดูดิดูทรงกว้าง หลังยกสวยๆนะถือว่าเป็นปลาใหญ่แล้วเนี่ยนะใครอยากได้ปลาแบบ
กว้างใหญ่
สียังเอาไปทำต่อได้แบบสบายๆอ่ะแล้วก็เอาไปทำเองแล้วก็เป็นปลาโชว์ได้เลยอันนี้ สวยๆสวยๆดูดิสีมาแบบหืมรอรอรอโดนไฟอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะนี้ก็ไปแล้วครับผม
ใช่ตัวนี้ได้ที่สามตัวล่าสามมาค่ะ
อ่าเพิ่ง
งานเมื่อปีที่แล้ว
เมื่อปีที่แล้ว
งาน ที่ฮูลู
อ๋อแต่เพิ่งเอาเข้ามาเนาะ
ใช่ค่ะเพิ่งเพิ่งได้ shipment มา
เพื่อจะได้แชมป์ดูแขนดีครับทุกคน
แขนอลังมาก
ดูแขนดีครับ คันธนูเลยนะ หน้าสวยเลยนะเห็นนะหลังก็แบบ ดูดิดูดิแล้วก็ดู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 หางดิครับหางใหญ่มาก หางใหญ่จริงนะอันนี้สีสวย สวยมากนะฮะได้แชมป์มานี่นี่ก็ไปแล้ว short body โอ้โห
Short body ไปแล้ว
สวยแต่ละตัว shipment นี้ไปหมดยังครับพี่แอม
เอ่อไปหมดแล้วประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะมีแบบตัวเล็กๆที่บ้านนะเนาะ
เหลืออีกห้าสิบ ใช่ค่ะตัวเล็กๆที่บ้านที่ตอนนั้นที่วันนั้นที่ลงสี่ตัวตัวเล็กที่เป็นเกรดพิเศษ
ใช่
ไปแล้วสองเหลืออีกสอง
อ่าโหสวยสวยๆทั้งนั้นแล้วก็มีปลารวม
ปลารวม
อีก ปลารวมนั้นก็เดี๋ยวก็ใครอยากสนใจก็เอามานี่ดูดิดูปลาต้องบอกเลยว่าจากคนที่แบบเคยเป็นแบบลูกค้า
ใช่ค่ะ
Lek_Tungkru ก็จะถ้าเกิดพูดกันตรงๆก็คือแบบเนื้อปลาหรือว่าตัวปลาเนี่ยมันจะ ถ้าพูดกันแบบไม่ได้อวยนะมันเหมือนกับแบบ ปลามันจะไม่เหมือน <coughs> ร้านอื่นมันจะมีความพิเศษอ่ะคือถ้าเกิดคนเริ่ม ศึกษามาสักพักหนึ่งอ่ะจะรู้เลยว่ามันจะค่อนข้างมีความแตกต่างนะเพราะว่าบางอื่นบางที่เขาก็แบบ เหมือนบางทีแดงมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่อันนี้
ใช่
สำหรับลูกค้าที่ของพี่แอมก็นี่อันนี้นี่
ถ้วยถ้วยค่ะ
โชว์นิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ได้อันนี้ถ้วยออนไลน์อินโดดากอนค่ะ
อันนี้จะเป็นถ้วยก็คือว่าลูกค้าที่ซื้อปลาจากพี่แอมไปแล้วก็มีงานประกวดก็ส่งประกวดออนไลน์ใช่ไหมฮะ
อันนี้ ใช่ส่งประกวดอันนี้ออนไลน์ค่ะ
นี่นี่
อื
แล้วก็มีการส่งมาจากงานแล้วก็ลูกค้าก็มารับนะ
ใช่ส่งมาจากงาน ลูกค้ามารับบางทีแอมก็ส่งให้พัสดุบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า เพราะจริงๆแล้วผมก็คุยกับพี่ๆที่เขาเป็นลูกค้าพี่แอมเนี่ยคือบางทีเนี่ยในการเลี้ยงซื้อไปแล้วเนี่ยในเรื่องของการเลี้ยงก็ดีหรืออาหารก็ดีหรืออ่าการคุมทรงก็จะมี คุยกันพี่แอมก็จะแนะนำได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแนะนำได้หมดค่ะ
ว่าควรต้องทำยังไงลดอาหารมัน เป็นนู่นเป็นนี่หรือแม้กระทั่งป่วยเนี่ยก็ปรึกษาได้
ใช่ปรึกษาป่วยใส่ยาอะไรทำแบบไหนมันจะมีวิธีง่ายๆพอเราเห็นเร็วก็ใส่ยาเร็วแป๊บเดียวก็หายค่ะอืม่
อ่า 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 อาคือ รักษาไวหายไว
ใช่
นะไม่อยากให้แบบมันเป็นแบบหนักๆอะไรเงี้ย
อย่าปล่อยใช่ค่ะอย่าปล่อยไว้นาน
นี่นี่ทุกคนดูดิดูดิอันนี้คือถ้วยส่วนหนึ่งนะเมื่อวันนั้นไม่ได้ไม่ได้ถ่ายมานะครับที่บ้านเยอะมากนะครับถ้วยจริงๆแล้วมีเยอะส่วนใหญ่ถ้าเกิดถ้วยอ่ะ
ใช่ค่ะที่บ้าน
บางอย่างบางตัวที่ได้แชมป์เนี่ยให้ถ้วยลูกค้าไปด้วยไหมครับพี่
ใช่ส่วนใหญ่แอมให้ลูกค้าไปเลย
อ๋อ
ไม่ไม่มีแบบคิดพิเศษคิดเพิ่มไม่มีเลยค่ะแอมก็จะให้ลูกค้าไปเลย
อ๋อเพราะมันมากับตัวปลาอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
มันมากับโอ้โหดูดิดูดิอันนี้ก็จะเป็นปลาพวกเอ่อช็อตพวกอะไรเงี้ยด้วยใช่ไหมฮะช็อตก็จะมีอยู่ข้างล่างคือปลาสั้นนะฮะนี่นี่ก็โซแล้วนี่สวยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะช็อต อันนี้ปลาทองค่ะ
ส่วนใหญ่ เล็กอโรวาน่าทุ่งคูนี่ขายแต่มังกรแดงอย่างเดียว
ใช่แต่ว่าเริ่มแรกน่ะขายมังกรทอง
ไหมฮะ อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นมังกรแดงถาวรเกือบจะถาวร
อ่าเพราะจริงๆแล้วมันคือตามค่าความนิยมของลูกค้านะ
<laughs> ด้วยค่ะแล้วแอมว่ามังกรแดงมันหลากหลายกว่ามังกรทองมันมี
อืม
มันมีทรงมีหุ่นมีสีมันท้าทายกว่า
มัน challenge น่ะบางทีมาแบบปลายังไม่มีสีเงี้ยแล้วคนก็ชอบที่จะนิยมเอาไป
ใช่
tanning ไปทำสีนะฮะก็อย่างที่บอกไปคือมีในเรื่องของเอ่อ
ใช่ค่ะ
การแนะนำให้คำแนะนำว่าควรที่จะทำ
ใช
ปลาแบบไหนเลี้ยงแบบไหนเลี้ยงยังไงให้ปลาสมบูรณ์กินอิ่ม
่ ใช่ค่ะ
นะฮะสวยงามคุมทรงนะ ว่ายน้ำนี่ดูดิหล่อๆดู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 
<laughs> ตัวนี้ว่ายโชว์ว่ายโชว์
โอ้โห มันเอาเรื่องแล้วดูแขนเนี่ยนะทรงแบบจริงๆแล้วส่วนใหญ่ ฝากสำหรับคนที่แบบกำลังมองว่า เลี้ยงปลามังกรเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องดูพื้นฐานในการดูปลาเป็นไงพี่แอมช่วยแนะนำสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
พื้นฐานเหรอคะแรก เริ่มแรกเลยชอบ
อ่ะอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
อ่ะอย่างนี้นะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะ หุ่น เริ่มที่หุ่นก็คือท้ายกว้างชายน้ำถ้าถ้าจะเอาให้เป๊ะเลยกับชายน้ำสามแผ่นเนี่ยให้ให้ปิดเท่ากัน
อ่า ไม่มีช่องว่างนะ
ใช่มันก็จะสวยแขนให้ยาวเวลาว่ายกลาง
อ่า อ่
อ่ เก็บสองฝั่งอ่าให้เสมอกันเท่าเท่ากันได้ก็ก็จะเป๊ะกว่า
อ่า
อ่าค่ะแล้วก็ตาเป๊ะปากเป๊ะอะไรพวกเนี้ยค่ะตาก็ให้มันเป๊ะปากเป๊ะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดพวกเนี้ยระหว่างโตมันก็อาจจะมีเปลี่ยนได้บ้างแต่ว่าถ้าเราเลือก
อย่างที่เขาบอกว่าตาตกอะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
แต่พวกนี้มันเมื่อก่อนเนี่ยมันทำไม่ได้เดี๋ยวนี้ทำได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ทำได้
อ่า นี่สวยงามนะครับเพราะจริงๆคนที่เริ่มเล่นนะบางทีเขายังดูไม่ออกหรอกว่าอันไหนมันคือสวยหรืออะไรแต่คือว่า ศึกษาไปเรื่อยๆก็จะทราบ่
ใช ค่ะแล้วก็เลือกให้ผิวบางๆเนื้อบางๆอย่าให้เนื้อเกล็ดมันหนาอย่างเงี้ยค่ะ
นะ อ่าเพราะบางทีเกล็ดหนา เท่าที่สีมันจะค่อนข้างที่จะทำยาก
สี ทำยากแล้วก็เวลาแดงมันจะไม่ smooth แต่ว่าถ้าถ้าเกล็ดบางเวลาแดงอะไรแบบเนี้ยค่ะเหมือนตัวเนี้ยค่ะ
อ่า เนี่ย
เนื้อบาง
เนี่ย
เวลาแดงมันก็จะเรียบเนียนไปกับตัว
เห็นไหม ถ้าสังเกตดีๆคือเกล็ดมันจะไม่มีความหนานะไม่ใช่ใหญ่นะคือเกล็ดมันจะมีความบาง
บาง
นะพอบางเสร็จปุ๊บเนี่ยในการสีที่มันจะวิ่งเข้าไปเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะแต่ก็เลี้ยงให้มันเป็นแบบแดงอย่างเดียวไม่ได้ให้มันมีความเงาด้วยใช่ไหมพี่
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของอ่าสภาพแวดล้อมของตู้เนี่ยมีผลหมด
มีผล
อ่าถ้า
อุณหภูมิมีผล
อุณหภูมิมีผลนะ
ไฟมีผล
อ่าเพราะบางทีเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยทำให้ปลาสามารถที่จะแบบป่วยได้
ใช
นะฮะ
่
เดี๋ยวเรามาค่อยคุยกันอีกทีนึงกันในคลิปหน้าว่าเลี้ยงปลายังไงไม่ให้ป่วยทำยังไงดูปลายังไงรักษายังไงนะอีกทีหนึ่งนี่ครับถ้าใครสนใจนะครับผมเชิญได้เลยนะครับผมนี่ Facebook นะครับผม Lek_Tungkru Arowana ไทยแลนด์นะครับหรือ ไลน์ นี่นี่ Lek_Tungkru นะครับผมบอกเลยจ้าบมาได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ถ้าใครนะอยากสนใจหรือว่าอยากให้ สอบถามราคาปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยหรือสอบถามมาที่ในเพจได้นะพี่แอมเนาะ
ได้ได้เลยค่ะ
นะ
ทั้งในเพจ
ถือว่า
Facebook แอมอะไรได้
ถามมาแล้วแบบว่าเอ๊ะ ผมมีงบเท่านี้พอจะมีราคาหาให้ได้อะไรยังไงซึ่งจริงๆแล้วอ่ะบางทีเนี่ย อาจเราอาจจะยังไม่มี
อืม
ตอนนี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าพี่แอมบินไปเพื่ออาจจะหาสเปคกับราคาที่ถูกใจได้นะ
ใช่ ได้ได้ค่ะสั่งสเปคสั่งสเปคได้ราคาได้หมดเลย
อืมสุดยอดเลยวันนี้พามาเดินเล่นนะเดี๋ยวอาจจะต่อไปก็อาจจะมาพูดคุยเรื่อยๆเพราะว่าปลาเนี่ยมีเยอะมากอยากได้แบบไหนเนี่ยยังเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกปลาช็อตเลยนะเห็นไหมปลาที่แบบปลาสั้นๆอะไรประมาณนี้นะฮะนี่นี่พวกปลาช็อตเนี่ยมีเยอะเลยทุกคน
ใช่ ปลาช็อตค่ะ
นะอโรวาน่านะ
อืม
เยอะมากนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่แอมมากๆเลยครับผมนะฮะใครสนใจเชิญได้เลยนะครับผมเล็กอโรวาน่าทุ่งคุนี่ปิดไปกับตัวพี่เบิ้มตัวนี้นะครับผมนี่ไปเลยจ้ะเจอกันคลิปหน้า
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> พี่เบิ้ม
bye bye เฮ้ยอยากให้รีวิวอุปกรณ์เลี้ยงปลาไงบอกนะเว้ยเดี๋ยวจัดให้ไปครับผม bye bye